โดน โดนด้วย โดน
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กนะคะ มาตอกย้ำความแรงความแม่นของเจ้าตัวนี้เลย ขายดีจุกจุกมากๆตัวนี้นะคะ COBAR-G นะคะ เป็นหนังสติ๊กที่สามารถใช้งานได้ถึง 2 ระบบกันไปเลยนะคะ ทั้งหาปลาแล้วก็หนังสติ๊กลูกเหล็ก 8 มิลนะคะ ซึ่งสามารถใช้ยิงนกยิงกระรอกหรือว่าจะยิง อะไรที่มันมารบกวนสวนเราเนาะเราก็ยิงไปเนาะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ โครงนะคะจะเป็นโลหะนะคะนี่ด้ามจับจะเป็นพลาสติก ABS อย่างดีนะคะ ท้ายสามารถพับเก็บได้แบบนี้นะคะ นี่นะอ่ะ ตัวนี้นะคะ ขาโรลเลอร์จะเป็นเหล็กนะคะ แบบนี้นะคะ4ทิศทางนะคะ ยางเราใส่ไปให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ตัวโรลเลอร์นะคะ จะเป็นพลาสติก ABS หนาอย่างดีนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจัดให้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับกล้อง Red Dot 1 ตัวนะคะ แล้วยังไม่พอลูกค้าก็จะได้เลเซอร์ไปด้วยนี่นะ ตัวเลเซอร์พร้อมขาจับแบบนี้นะคะ 1 ชุดนะคะ แล้วลูกค้าก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะคะ รอกกระปุกตัวนี้เอาไว้สำหรับงานหาปลานะคะ นี่ ลูกดอกเราก็แถมไปให้2ลูก นี่2ลูกแบบนี้ พร้อมลูกเหล็ก8 มิล 30 ลูก ศูนย์หน้าอยู่ในถุงลูกเหล็กอีก1ชิ้นนะคะ ดูคิดดูค่ะหลายชิ้นมากอ่ะพร้อมกับสาย PE ตัวนี้เอาไว้ใช้กับรอกกระปุก1ม้วนนะคะ ยังไม่พอค่ะ ตอกย้ำความแรง ยางนะคะ ตัวนี้เราให้เป็นอะไหล่สำรองไปอีก2คู่ ให้ไปครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ในราคา 2,299 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เดี๋ยวเราจะพาไปชมความแรงความแม่นของเขากัน
โดน โดนด้วย โดน โดน
เอา ไหนไหนไหน เอาลอยขึ้นมาเลย